先も愛を誓うよ。君は
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องนิฮงโกสเตชันสถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับ
僕のすべてさ。信じてる、ただ信じ
ただ信じてる
てる。同じ
同じ
時を刻む人へ。
時を刻む人へ。
どんな君も
เซนเซร้องแบบคล่อมจังหวะนะ
どんな僕でも
มา
一つ一つ
一つが等しい
が愛しい。君がいれば
君がいれば何もいらないきっと幸せに อ่ะ
何もいらない。
เราทำสมองให้เราโล่งๆเนาะ แล้วก็ไม่ต้องคิดต้องร้อนอะไรนะครับ ใจเย็นๆ ใจร่มๆนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ การอ่านเขียนออกเสียงอักษรคะตะคะนะแบบ 1-2 พยางค์นะครับ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าอันตัวฮิราคานะส่วนใหญ่อะก็นักเรียนส่วนใหญ่ก็พอแม่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่พอเป็นอักษรคะตะคะนะเนี่ย มันไม่ค่อยใช้บางทีก็ไม่ค่อยคุ้นเนาะทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาแบบ ฝึก เนาะเขียนอ่านตัวอักษร คะตะคะนะนะครับ เดี๋ยวถ้าทุกคนแบบเก่งๆคล่องๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีการสอนบทเรียนคือแบบเพลงภาษาญี่ปุ่นแบบเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะว่าเพลงเนี่ยเอาพูดตรงๆเลยนะ คือเซนเซสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ได้เงินเดือนนะฮะตอนจบมานี่ก็รู้สึกเปลี่ยนงานไปประมาณ 3-4 รอบนะครับ ก็ได้เงินเดือนเป็นแสนนะครับ ก็เป็นล่ามนะครับ แล้วก็ลาออกจากล่ามมาทำงาน ส่วนตัวก็นานแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็รู้สึกอยากจะแบ่งปัน แล้วก็ใครที่ติดตามช่องนี้เนี่ย ถ้าอยากเก่งภาษาญี่ปุ่น อยากได้ความรู้ภาษาญี่ปุ่น ทั้งเบื้องต้นและเชิงลึกเนี่ย อันนี้สัญญาเลยว่าก็แบบจะทำให้เป็นแบบสาธารณกุศลไปเลยนะครับ ส่วนอันไหนที่แบบใครอยากเรียนเป็นคอร์สจริงๆจังๆเนี่ย เดี๋ยวทางเราก็จะมีตัวเป็นคอร์สออกมานะ แต่ว่าอันเนี้ยแบ่งปันให้กับทุกคนฟรีๆเลยนะครับ เพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่อยากทำนะครับ ในสิ่งที่ตัวเองก็เชี่ยวชาญอยู่แล้ว แล้วก็ไม่อยากให้สูญหายไปกับตัวเองนะครับเราพาบทมามากแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างอักษร <coughs> ตัวแรกนะครับ อ่านว่า A A เฮ้ย เหมือนแอร์ภาษาไทยเลย ใช่ครับ แอร์ แอร์ แปลว่าอากาศนะฮะ อากาศนะครับ แอ เอ อา ตัว เอ กับตัวอะนะครับ แอ แอ แปลว่าอากาศ อากาศในที่นี้ก็หมายถึงว่าอากาศที่เราแบบสูดลมหายใจเข้าไป อย่างเงี้ยครับ แปลว่าอากาศนะครับ แอ นะครับ แอ เอ อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ทุกคนดูนะ ตัวเอตัวคาตาคานะนะครับแล้วก็ตัวอะแอ แอไม่มีอะไรเกินกว่าความพยายามเรานะทุกคนคือตอนแรกเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเรียนตอนแรกอาจจะดูเหมือนช้านะทุกคนพอเราอ่านตัวอักษรคล่อง นะครับเราก็ เริ่มได้ไวยากรณ์พื้นฐานเนี่ยภาษาญี่ปุ่นบอกเลยว่าไปไวบางทีก็ไปไวกว่าภาษาอังกฤษอีกนะแต่ตอนแรกๆอ่ะภาษาญี่ปุ่นอาจจะดูเหมือนแบบช้านะครับแอแปลว่าอากาศนะครับแอ ดีว่าการออกเสียงภาษาญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็ถ้าเราอยากแบบพูดเก่งก็ต้องฟังเก่งเดี๋ยวเรื่องของเทคนิคการพูดการฟังเนี่ยเดี๋ยวจะมาแชร์อีกทีนึงเพราะว่ามันมีความลึกนะครับแต่ว่าเรียนผ่านมาแล้วครับมันก็เลยอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องยากของเซนเซเนาะใครที่แบบตั้งใจเรียนภาษาญี่ปุ่นก็เป็นกำลังใจให้นะครับถัดมาคือ off off ก็แปลว่า off แปลว่าปิดปิดในที่นี้นี่คือสามารถเอาไปใช้กับแบบ กิจการปิดหรือว่าปิดไม่ให้เข้าหรือว่าแบบโปรแกรม off แล้วไฟ off แล้วอะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นก็ใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ แล้วก็ความหมายเนี่ยก็เหมือนกับภาษาอังกฤษที่ ฝรั่งเขาใช้ได้เลยนะครับ off อย่างเงี้ยก็แปลว่าปิดนะอ่านว่า off off อย่างเช่นเครื่องจักรเนี่ยมันก็จะมีเป็นเหมือน บอร์ดเนาะว่า มัน on หรือว่ามัน off นะครับในอย่างเครื่องจักรเนี่ยถ้ามันโชว์ว่ามันปิดนะฮะมันก็จะขึ้นจะเป็นเหมือนแบบเป็นป้ายสีแดงๆแล้วขึ้นว่า off นะครับก็ off แปลว่าปิดนะครับ off off นะครับ off off นะครับ off ถัดมา อันนี้รู้กันทั่วโลกนะครับ kiss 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 แปลว่าจูบนะครับ kiss แปลว่าจูบนะครับ kiss นะครับ คิ แล้วก็สึเนี่ยเห็นไหมง่ายไหมทุกคน kiss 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 した จูบแล้วจูบเขา彼にキスした จูบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวอันนี้ค่อยๆสอนนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกรรมแล้วก็กริยานะครับให้รู้ว่าคำว่า kiss เนี่ยแปลว่าจูบนะครับ kiss ญี่ปุ่นก็จะเรียกว่า kiss kiss นะ kiss kiss แชร์แชร์แปลว่าแบ่งปันนะใครแบบใช้คอมพิวเตอร์บ่อยๆนะครับมันจะมีการแบ่งปันไฟล์ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้เนาะมีสัญลักษณ์ตัวนี้อันนี้ก็เรียกว่าแชร์แชร์ชิ ตัวเอกเล็กแล้วก็อะนะฮะชิตัวเอกเล็กแล้วก็อะ แชร์ ตัวชิ <coughs> ที่เป็นคาตาคานะเอเล็กแชร์แชร์ ตัวเอเล็กนะครับแล้วก็อะแชร์ สมมติถ้าเราจะใช้เป็นคำศัพท์พูดว่าเราแชร์ไฟล์นี้ไปแล้วนะครับ เราก็พูดว่าこのファイルをシェアしましたこのファイルをシェアしましたนะครับすでにシェアされましたอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนาะก็เดี๋ยวเรื่องประโยค <coughs> เราค่อยมาเรียนถัดมาเซตโตเซตก็ย่อมาจากภาษาอังกฤษตัวนี้นะครับเซตนะครับเซตโต เซตโตตัวนี้รัดในฐานที่เข้าใจนะครับ เซตโต เซตโตคืออะไรที่เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาจะเรียกว่าเซตนะครับญี่ปุ่นก็เรียกเหมือนเราเลยแบบเราก็เรียกว่าเอ้ยพี่เอาผ้า1เมตรเอาผ้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอามาเซตหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ญี่ปุ่นก็พูดอย่างนี้เนี่ยมันอิจิเซตโตกุดาไซ อิจิเซตโตก็คือ1เซตนะครับอิจิ อิจิสมมติว่า1นะทุกคน1อิ จิเซตโต1เซตนะครับ2เซตก็นิ นิ เซตโต3เซตนะครับเดี๋ยวสอนนับเลขญี่ปุ่นคราวหลังนะฮะสร้าง เซต เห็นไหมคำว่าซังนี่เหมือนคำว่า3นะเหมือนกันทั่วโลกเลยคำว่า3เนี่ย ลากศัพท์มาแบบแปลกๆนะครับซันนี่อย่างภาษาจีนก็อีเออร์ซันเห็นไหมก็ซันเหมือนกันภาษาไทยก็1 2 3นะฮะคำว่า3นี่มีเสียงคล้ายกันญี่ปุ่นก็ออกว่าซังนะครับซังเซตโต3เซตอย่างเงี้ยครับเซตโตนะฮะเซตโต ซื้อเล็กแล้วก็ตัวโตนะครับเซตโต ถัดมาโค คออันนี้ไม่ใช่แปลว่าแอปเปิลถูกกัดนะคอแปลว่าแกนกลางหรือตรงกลางนะฮะให้ดูแกนมันตรงนี้แกนกลางหรือตรงกลางมาจากภาษาอังกฤษคำว่า core core แล้วก็ใช้ในความหมายก็คือแบบเหมือนภาษาอังกฤษได้เลยทุกประการนะครับ core คือแกนกลางหลักการสำคัญส่วนที่เป็น core ส่วนที่เป็นแก่นแก่นแท้อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่า core เลยนะ core ได้หรือแบบแกนกลางแข็งแรงนะครับ คอกะ ซึโยย ซึโยยแปลว่าแข็งนะครับ คอกะซึโยยคือแกนกลางตรงเนี้ยมันแข็งแรงนะครับแกนกลางตรงเนี้ยมันแข็งแรงคือคำว่าคอ คอ เหมือนคอเราเนี่ยฮะคอแต่ว่าต้องมีเสียงอะหน่อยๆเพราะถ้าเป็นคอเราก็เป็นภาษาไทยไปเลยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นคอ คอ คอคออะคออะนะฮะแต่ไม่ออกเสียงอะแบบชัดเจนนะครับคอ คอ ถัดมาให้ทายก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคืออะไรนะครับ 1 2 3คาเฟ่ คาเฟ่ มาจากภาษาฝรั่งเศสนะฮะตึงคาเฟ่ คาเฟ่เดี๋ยวอันนี้ถ้าใครไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสมันจะมีตัวอักษรที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคนถ้าภาษาอังกฤษก็จะไม่มีนะฮะจะเป็นตัว CAFE เฉยๆแต่นี้เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับคาเฟ่ คาเฟ่ก็คือขายพวกกาแฟพวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเราก็เรียกคาเฟ่นะครับอันนี้เป็นที่เข้าใจรู้กันเลยก็ คาเฟ่ คาเฟ่อ่ะนะ วิธีการเขียนนะครับอ่ะเรามาพร้อมกันนะ คาเฟ่ทีนี้ถ้าเป็นตัวฮิราคานะมันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมทุกคนคะ แต่ทีนี้ ทางคาตาคานะไม่ต้องเอาตัวนี้ออกได้เลยแล้วก็เป็นคะเลยแล้วตัวออกจะแข็งๆกว่านะเป็นอย่างนี้นะทุกคนคะ แล้วก็ตัวฟุ แล้วก็เอเล็ก คาเฟ่ คาเฟ่นะคาเฟ่ cafeteria อย่างเงี้ยนะครับ แปลว่าที่ ขายสัตว์ขายสถานอาหารเช่นแบบฉันอยากไปคาเฟ่ คาเฟ่นี้อิคิไตเดสคาเฟ่นี้อิคิไตเดส วันหยุดนี้ฉันอยากจะไปคาเฟ่อ่ะเช่นนัสึยาสุมินิ นัสึยาสุมิ เอ้ยขอโทษผิดครับยาสุมิโนฮินิยาสุมิโนฮินิ ยาสุมิโนฮิแปลว่าวันหยุดนะครับนิเป็นคำช่วยนะครับเอาไว้บอกวันเวลานะครับ ยาสุมิโนฮิวันหยุดนะฮะ ยาสุมิโนฮินิคาเฟ่นิอิคิไตเดสนะ <coughs> ต่อ ตัวศูนย์นะครับก็เรียกว่าเซโร เซโรมีเทนเทนด้วยเซโร เซ โร ตัวเซมาจากตัวนี้ แต่ว่าไม่มีตรงนี้นะซะชิซุเซ ทุกคนจำตัวเซได้เนาะเซอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้ ไม่มีนะฮะ ไม่มีเนาะของตัวคาตาคานะเนาะให้เราใส่เป็นอย่างนี้เลยเซ นี่ไงง่ายมาก <laughs> ง่ายกว่าภาษาไทยตัวอักษรนะเขียนง่ายกว่าภาษาไทยนะทุกคนถ้าตัวคาตาคานะเนี่ยเซเซโร เซโรโร เหมือนคุจิที่แปลว่าปากตัวคันจินะครับเซโรแปลว่าศูนย์นะครับเซโร ฉันเรียนภาษาญี่ปุ่นเริ่มต้นจากศูนย์เลยก็คือเซโรการะนิฮงโกเบงเคียวชิมัสเซโรการะนิฮงโกเบงเคียวชิมัส หรือฉันจะพูดว่าฉันเริ่มต้นจากศูนย์เซโรการะฮาชิเมมัส เซโรการะฮาชิเมมัสเริ่มต้นจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ <coughs> เซโร ตึง อ่ะ ถัดไป อันนี้จบ2พยางค์แล้วก็พวกคำต่างๆให้ทุกคนเนาะไปคัดมาประมาณ 1คำอ่ะสัก10ครั้งนะ 1คำคัดมา10ตัวนะครับ一つの言葉を10回くらい書いてください。一つの言葉を10回くらい練習してくださいก็คือ1คำศัพท์เนี่ยให้ไปฝึกฝนมาสัก10ครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะฝึกเรียน คำสามพยางค์ของคำคาตาคานะนะ ไปละ